สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มีอะไรมาแต่งอีกแล้ว นี่นะครับ มันใหญ่ไหม กระจกมันใหญ่ นี่มาผมซื้อกระจกมาใหม่ ยังไม่รู้จะถอดยังไงมาเดี๋ยวไปดูนะครับ
ครับอยากลอง
นี่ครับ
ไม่เคยกินเลย
มาแล้ว
มันหยีใช่นะ
เดี๋ยวดูลาซาด้าอีกแล้ว เราต้องมาเจาะรูก่อน มาเรียกกระจก เดี๋ยวน็อตนี้ก่อน อ๋อมันมีหกเหลี่ยมจับให้เราจับด้วยมันจะได้ไม่ตาม เราประกอบก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง
หายนะ
มันเล่นรวมมันจะร่วงไหมเนี่ย
ลุงให้ใส่ไหนเปล่า ลุงให้อินใส่
ทำสีใหม่
เออทำสีก่อน แล้วก็เอาไปใส่
มาเอง เอาเนี่ย
กูไม่ใช่ตัดต่อ
ดูเลย ใส่ไปได้สักตัวหนึ่งเฮ้ยทำไมมัน
ยังไม่ถึง
มันตีนขอบขนาดนี้วะ
เอ้า เราจะทำการใส่แล้ว
รอจัด
เดินเนี่ยดิเดินตรง
จับ จานเล็กกัน
เดินตรงไขด้วย มันอยู่เป็น รอพอเลย เนี่ยเอากล้องไว้ตรงมือวิธีการไขน็อต มีปงมีปอน
รอให้ผ่าน
เกี่ยวแม่งฟิตที่ไหน เออขึ้น เดี๋ยว ยกขึ้นหน่อยได้ปะ เออ ยกขึ้นได้ปะ
หมดสุดละ
ขอบนดันนี่หน่อยเออ เนี่ยดันไว้จับไว้ ไม่ดันเดินหน้าไปหน่อย
ดันเดินหน้าไปหน่อย
เออประมาณนั้นแหละ
เออเหี้ยรอเลยอ่ะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ดันด้วย
หน่อยเนาะ
น้ำไม่เข้าเลยเนี่ย
ทางนี้มันยังโบอยู่เลย
เดี๋ยวดิ เอาไปปัก
สวยเลย
เอ้ยลั่น
ลึกลึก ขอข้างบน สวยงามครับ
เดี๋ยวนะ ไปนี่ก่อน
รถมันจะดูเล็ก
วัยรุ่นลาซาด้าครับ สวยจัดเลยวะ สวยยังเหรอ
รถสีขาวมันดูแลง่ายนะ ไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่
อย่าปล่อยให้เหลืองอย่างเดียวพอ
น้ำยาไม่ขาดไม่เหลือ เครื่องขัด ไม่เหลือ
สวยงาม
จบเลยครับ ก็แบบไงก็การ
เฮ้ยห้อยห้อยร้อยสัตว์อย่าให้ห้อยดิ
ตั้งแต่กลาง เดี๋ยวเพิ่งไปใส่ก็ได้
ตรงวะ
เอาไปปรับก่อนให้มันชิน
นี่นะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งข้าง โยโย่
หล่อคนนี้กันนะเดชแล้วนะครับ
เดี๋ยวเรามาลอง ใส่อีกข้างหนึ่งนะครับนี่ หรือว่าจะใส่อันนี้ข้างหนึ่ง แล้วก็ของเดิมข้างหนึ่งนี่ครับทรงนี้ ผมก็จะว่าบ้าไปนี่โอเคเดี๋ยวใส่ข้างหนึ่ง ใส่ไว้ก่อนนะ ไม่นานหรอก
ดูกระจกด้วย จับกระจกไปด้วย
เมื่อกี้ตอนแรกอ่ะ คิดว่ามันจะติดตรงนี้ก่อนไงเนี่ยเงียงตอนเนี้ย มันไม่ติดเลย
กูก็นึกว่ามันจะรั้งไว้ก่อน ได้สัตว์ร่วงเลย
จะได้ปรับไฟฟ้า
สบายไม่ต้องมานั่งเปิดกระจกอะ รุ่นแบบนี้มีก็มีแบบทำไฟฟ้าได้
นะ
แบบแคปลาแบบนี้ไอ้กระจกข้างเล็กๆ
ไม่มีหรอก
ของแลมโบอ่ะ
ก็นี่อ่ะดัมโบเนี่ยรถสปอร์ต2ประตูเนี่ย เรียบร้อยหนึ่งข้างนะครับ
ใส่เดิม
แกะง่ายครับรถเนี่ย
เวลารู้แล้วง่าย
ไม่มีอะไรยาก ถ้าเราจะทำสักอย่าง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เผื่อเราจะมีอะไรมาทำอีก
ถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ
เน่าจริงๆรถ เดี๋ยวต้องไปอัดฉีดซะหน่อย เรียบร้อยครับเสร็จไปอีกหนึ่งข้าง ครับ เสร็จไปอีกหนึ่งข้าง จะกลับก่อน
นี่เหลือ
ที่ติดสติกเกอร์ น้องเสียวหัวเฉย เอ้ยอย่าดื้อสิเฮ้ย ไปแน่นๆ ออกมาออกมา อันนี้มันกลับหัวมันไหนกลับหัวเลยนะ
อืม เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ กระจกข้าง นี่นะครับ ใส่เอง เช็ดหน่อยเช็ดหน่อย เช็ดหน่อย สองข้างครับ เราใส่กระจกแล้วมันก็ดูแบบ นี่ครับผม ครับสแควร์ คลิปนี้ก็ ฝากไปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อ เดี๋ยวผมคิดก่อน ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ